ปฏิบัติธรรม
นี่ปฏิบัติอยู่ป่ะ
ค่ะปฏิบัติแล้วค่ะลาลาลาศีลค่ะ
ลาศีลแล้ว ลาศีลแล้วครับ
ลาศีลแล้วเหรออ่าอ่าอ่า
ดีใจมากได้มาค่ะ
เป็นไง
ดี
ปฏิบัติไปได้กี่วัน
สิบห้าวันค่ะ
สิบห้าวัน
สิบห้าวันแล้วเป็นไงบ้างอาการ
อาการก็ครั้งแรกก็ปิ้นความปิ้นหงาย <laughs> โคกซ้ายโคกขวาคนนั่งข้างยังไม่ได้อยู่ดีจะไป จะไป
เซไปเซมา
เซไปเซมาค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเป็นไง
ก็มาทำที่เออพาข้าวเนี่ยที่ทำให้ลูกนี่ค่ะ ก็ไม่รู้อะไรวันนั้น ขึ้นอยู่ตรงนี้ค่ะกราบอะไรไม่รู้พูดภาษาเจ๊กภาษาจีนค่ะ
แล้วในเวลานี้เป็นไง ในเวลานี้ดีขึ้นหรือยัง
ดีขึ้นแล้วค่ะ
ปกติเลย
ค่ะ
แข็งแรง
ก่อน ค่ะก่อนจะมายังไม่ได้มาเลยที่ว่าเดินว่าเป็นเส้นเลือดสมองตีบค่ะ
อ๋อนี่เป็นเลือดสมองตีบด้วยเหรอ
เดินได้แค่ ค่ะก็ ก็เดินได้เหมือนคนปกติค่ะเพราะว่าจะมานะคะยังไม่ได้มาถึงเลย
เออ
ลูกๆเป็นคนดูสื่อก็ แม่ไปไหม บอกว่า ไปเหรอแค่เนี้ยวันนั้นนอนไม่ได้เลยค่ะคืนที่สองจะมา เดินได้เหมือนคนไม่เป็นอะไรเลย
ก่อนที่จะมานี่เหรอ
ค่ะยังไม่ได้
คือตอนแรกก็งอกแงกแงก
งองแงงงองแงง
พอเขาจะมาปั๊บ
พอมาเดิน โอ้โห ศรัทธามาก
ปาฏิหาริย์ตั้งแต่ยังยังมาไม่ถึง
ยังยังมาไม่ถึงยังไม่ได้มาถึงเลยค่ะ โอ้ดีใจมาก
สาธุ
สาธุ
อ่าเขาแสดงว่าได้บุญแล้วเขาได้ไปเกิดแล้ว
ค่ะก็เขาก็วนเวียนอยู่ค่ะ
แล้วในเวลานี้โอเคยัง
ค่ะ
ณเวลานี้โอเคยัง
โอเคค่ะ
โอเค
โอเคมากดีใจมาก
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปกระโดดวิ่งนะ
โอ้ดีใจ
เดินเหินได้สบาย
มันหนัก มันหนักนะหลวงพ่อโอ้โหเดินเหมือนกับเป็ดเทศอะไรไม่รู้เดิน พอมาสื่อพอมาสื่อแล้ว กลับไป โอ้โหดีใจมากได้มา
สาธุ
มันสุขภาพไม่ได้กินยาอะไรไม่กินแล้ววะกินน้ำมนต์หลวงพ่อก็บอก
อยู่นี่ไม่ได้กินยาอะไรเลยใช่ไหม
กินเป็นบางครั้งบางครั้งไม่กินค่ะไม่ไม่ไม่กินค่ะ
เหมือนเขาไม่ได้กิน ไม่ต้องไปกินแล้ว
สาธุ
แล้ว เอาเอายาหอมไปกินเคยกินหรือเปล่า
ค่ะ ก็เคยกินค่ะก็ก็ลูกสาวอ่ะฉีดวัคซีนสี่เข็ม
ลูกสาวก็มาปฏิบัติด้วยเหรอ
มามามาขอยา
มาส่งมา
มาส่งแม่
อ๋อมาขอเหรอ
มาทั้งคันรถลูกเต้า
อ๋อ
<laughs> มาส่งแม่
อ๋อเหรอเหรอ
วันนี้ก็มารับ
วันวันวันนี้มารับแม่
อ่ะสาธุ
ค่ะสาธุ
อันนี้ไปกิน
ค่ะ
แล้วอยู่ถึงไหนเนี่ย
อยู่
อยู่สีคิ้วครับ
อยู่สีคิ้วโคราช
สุระ
สีคิ้วโคราชครับ
โคราชเหรอ
ค่ะอยู่โคราชค่ะ
อ๋ออ่าอันนี้ไปกินแล้วใครจะมาอีกอ่ะ
ไม่รู้
ยังไม่
ยังไม่รู้เลยก็
ยังไม่รู้
ยังครับ
เดี๋ยวส่งตัวแทนมาอีกทีหนึ่ง
อาจจะเป็นผมก็ได้
เดี๋ยวเป่าประกาศเลยก็ได้
เนี่ยเนี่ยแม่ไปไหมแม่ไปไหมเอ๊
อ๋อนี่เป็นคนเชียร์เหรอ
ผมผมดูเยอะผมดู
ผมดูเยอะก็ชวนแม่
อ๋อเนี่ยนะเนี่ยก่อนตัวไอสารตั้งต้นเหรอ
ก็เลย ใช่
ฉันนึกต้น
ผม
ผลักดันใหญ่เลย
ค่ะ
มาเหอะมาเหอะ
ค่ะ
ผลักดันผมจนผมก็กินเหล้ากินเบียร์จนผมไม่ผมไม่กล้ากินผมเลิกกิน
กินไหมล่ะ
ผมผมดูผมดูแล้วครับ
กินหรือเปล่า
เออ
เอารูปให้ดูเขา
ผมไม่หยุดเลย
เข็ดเลยเปล่า
ครับเข็ดเข็ดเข็ดแล้วมัน
หนาวเลยไหม
ใช่
เนี่ยปู่ก็มาเตือน
เอาอันนี้ให้เพื่อนตั้ง
อ่ะ
ผมไม่กล้าเลย
โมทนาด้วยเธอได้สร้างบุญใหญ่ให้กับแม่เธอ
ใส่ผมแล้วผมใส่กระเป๋า
สดใสป่ะ
ครับ
สดใสป่ะ
สดใสดีขึ้น
สาวขึ้นกี่ปี
<laughs> สาวขึ้นกี่ปี
ทานอาหารที่เขาทำไม่ได้เลยค่ะกิน
ที่ไหน
เนี่ยที่นี่จะกิน
ยาย ยาย กินอาหารที่นี่ไม่ค่อยได้
กินข้าวกับกล้วย
เมื่อก่อนเหรอ
เปล่ามา
กินที่นี่ครับ
มาที่นี่กินข้าวกับกล้วยแล้วก็แตงโมแค่นี้เองค่ะ
กินได้แต่ผลไม้ข้าวกับผลไม้
กินได้แต่ผล
ก็ดีแล้วไงแล้วก็ยังมีแรงอยู่ป่ะ
ค่ะ มีแรงค่ะ
อ่าเห็นไหม
กินน้อย
ไม่ต้องกินเยอะขอให้ปฏิบัติธรรมนะมันจะมีพลังพิเศษ
ค่ะ
เข้าใจป่ะ
ค่ะ
แล้วสบายใจนอนหลับป่ะ
สบายใจค่ะสวดมนต์ต้องสวดดังๆ
อาสาธุ
สวดดังๆสวดดังๆมันจะมีพลังค่ะ
กลับไปบ้านสวดด้วยนะเข้าใจป่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะชวน
อย่าไปนอน
ให้พาสวดอยู่บ้านครับ
เออ
ค่ะ
สาธุ
ค่ะค่ะ
โมทนาด้วยอัน
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี้จะปั๊มใช่ไหม
อันนี้ปั๊มครับ
ค่ะปั๊มค่ะ
อ่าเอาเอาเอาโกงเงินเอาเงินไปแจกลูกหลานหน่อย
แจกลูกหลานหน่อย
อากงให้มั่งคั่งร่ำรวยด้วยเงินทองไหลมาเทมา อ้าว อ่า มีโชคมีลาภมีทรัพย์มีสินเงินทองมากมายด้วยอ้าว ขอให้มั่งคั่งร่ำรวยทำมาค้าขึ้นเงินทองเก็บให้อยู่ อากงประทานโชคลาภด้วยเงินทองด้วยอ้าว เธอไปหน่อย อืม อ้าว โชคดีมีเงินมีทองเป็นเศรษฐีด้วย อ่า อ่าขอให้ มีโชคมีลาภมีเงินมีทองมั่งคั่งร่ำรวย อ่าโชคดี ทำมาค้าขึ้นเงินทองไหลมาเทมามั่งคั่งร่ำรวยไป รอยอนุมนต์ไปกินอย่าไปฉีดยานะ
ค่ะ ฉีดยาฉีดยาแล้วเบอร์ใหญ่
ระวังเปื้อนระวังเปื้อนแห้งยัง
ยังไม่แห้ง ยังไม่แห้ง
ขี้คลี่ไปก่อนอ่ะตามนี้
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเคาะ เอาไม้เคาะหัวเลยครับผมมึนผมมึนอยู่เนี่ยครับขับรถมาแล้วมึน
ข้อ มีคดีอะไรติดตัวเปล่า
ไม่ผมไม่รู้ <laughs> แต่ตอนนี้มันเบาไปแล้ว
มีเรื่องเด็กหรือเปล่า
ไม่ครับไม่นาน
ไม่มีใช่ไหมอ่า
ครับ
อาปู่ย่าตายายที่เกาะลูกเกาะหลานมา เจ้าที่เจ้าทางเทวดาเอาบุญของหลวงพ่อไปด้วยให้ปู่ย่าตายาย ให้คนทั้งหลายที่เป็นญาติได้บุญได้กุศลเจ้า แม่ยานางรถได้บุญได้กุศลแล้วให้หายเจ็บหายป่วยหาเงินหาทองมาให้ด้วยเถิด ไปโชคดี
นิมนต์หลวง
เรียบร้อย แข็งแรงนะให้ได้มีบุญบารมีเต็มเปี่ยมดูแลลูกหลานช่วยเหลือกัน เทวดาคุ้มครองอ่า นี่เป็นโฆษณาป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ หลังได้ไหมครับ
อ๋อพอมีสแตมป์
เต็มหลัง
มีสแตมป์
เปียกแล้ว
เดินให้ลูกให้หลานดูมันไม่เชื่อ
เปียกแล้ว เปียกไง ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรเปียกไม่เป็นไร
นะไม่เป็นไร
เปียกไม่ เดี๋ยวจะให้ไลน์หน่อย
หันหลังเราเด้ ธรรมะดีอะไรเดี๋ยวอันล่างเลยก็ได้วะ ไหนๆก็ไหนๆละ อากงเมตตาด้วย ให้มี บุญบารมีร่างกายแข็งแรงมีโชคมีลาภมีสติมีปัญญา มีความเจริญรุ่งเรืองด้วยเถิดปลอดภัยทุกที่ทุกทาง โอ้โคตรเท่เลยเว้ยเวอร์ชันนี้หลายตังค์ อ่านี่อะไรอนุโมทนาสาธุวัดไหนวะ
นี่ว่า